ผ่านมา2อาทิตย์แล้วนะครับ ผมก็ลืมไปว่าผมยังไม่ได้บอกเลยว่าแล้วจุดไหนที่จะเป็นจุดขายครับสำหรับสัญญาณใน Forex สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมเต้ NATEE CHALEECHAT นะครับ วันนี้เรายังอยู่กับการเทรดของ Mitrade นะครับผมก็ที่ทุกคนเห็นตรงนี้เลยนะ เดี๋ยว บังบอกว่าวะ <laughs> กล้องบังเอาไม่บังช่างมัน เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงคือเราพูดในคลิปก่อนหน้านี้นะในพี่ Mitrade ว่าจุดเข้าของผมผมจะเข้าจุดไหน เพราะฉะนั้นจุดออก แล้วผมจะออกตอนไหนเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องพูดว่า <coughs> คำเตือนวิดีโอนี้เป็นการรีวิวเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะครับ มาครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงการ จุดออกจุดเข้าเราพูดไปแล้วเนอะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมขออนุญาตพูดถึงจุดออกนะ จุดออกคืออะไร ซึ่งตอนที่ผมอัดคลิปอะมันเป็นวันเสาร์นะครับ ตลาดมันไม่วิ่ง เพราะฉะนั้นก็เสียใจด้วย โอ้โห ดู HNK NK 50นี่คือลงดับเลย ผมก็บอกแล้วครับว่าถ้าเป็นพวก หลายๆอย่างดูยาก ถ้าเป็น Forex ผมว่า สูตรหรือว่าเทคนิคที่ผมใช้อ่ะค่อนข้างจะง่าย ค่อนข้างจะดูชัดดูง่ายกว่า แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นอ่ะเมื่ออาทิตย์เมื่อ2อาทิตย์ก่อนผมบอกว่าอย่างอื่นก็ดูได้ ผมรู้แล้ว <laughs> ผมรู้แล้วว่าผมว่า Forex อย่างเดียวแล้วล่ะ เทคนิคที่ผมใช้น่าจะใช้กับ Forex ได้อย่างเดียว ไอเราอะมั่นใจในตัวเองสูงเกินไปไง คิดว่าเทคนิคที่เราใช้จุดเข้าจุดออกที่เราใช้อ่ะมันน่าจะใช้ได้กับหลายๆตัว ผมมองแล้วน่าจะเป็นแค่ Forex แหละ มาเรามาดูกันดีกว่าครับผมในส่วนของ จุดเข้าจุดออกสำรวจ ภา <laughs> ษาอะไรวะ ตัวที่ผมเล่นบ่อยๆนะถ้าเป็น Forex นะครับจะเป็น USD กับ Japan นะครับผมนี่ตัวนี้เลย ตัวนี้จะเป็นตัวที่เล่นค่อนข้างง่าย อันนี้มัน6มัน1ชั่วโมง2ชั่วโมง โอเคประมาณนี้ก็ได้ผมให้ดูก่อนนะ เราเคยคุยกันแล้วนะครับ จุดเข้าอยู่ตรงจำได้ไหม ย้อนกลับไปเมื่อคลิปก่อนนะครับของ Mitrade นะว่าจุดเข้าอยู่ตรงไหนจุดเข้าสำหรับผมนะจะอยู่บริเวณประมาณนี้เดี๋ยวนะขออนุญาตนะครับ อยู่ประมาณนี้อยู่ประมาณนี้เดี๋ยวนะตืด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  จุดเข้าผมจะอยู่ประมาณนี้ หรือไม่ก็ประมาณนี้แล้วแต่นะผมไม่รู้นะว่าจะปัดใหม่แล้วแต่จังหวะจริงๆแต่ว่าอยู่ประมาณนี้ไม่ตรงนี้ก็ตรงนี้ เนี่ยตอน4 ทุ่มถึง5 ทุ่มเนี่ยครับอยู่ประมาณนี้อยู่ประมาณนี้จริงนะจุดเข้าผมอยู่ประมาณนี้จริงๆ จุดเข้าอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้โอเคนะเคลียร์ก่อนนะครับเข้าใจตรงกันหน่อยเนาะนี่คือจุดเข้านะเพื่อที่จะซื้อตรงนี้นะครับผมเราจะเห็นเพราะว่าผมเคยบอกแล้วว่าถ้าเส้นมันตัดกันตามเทรนกราฟถ้าเส้นมันตัดครบ2เส้นปกติผมจะรอครบ2เส้นก่อนนะผมมันจะเป็นตรงนี้ เดี๋ยวนะขออนุญาตครับ เนี่ยผมก็จะเข้าตรงนี้ใช่ไหมครับผมจะเข้าตรงนี้นะเข้าตรงนี้แล้วจุดออกอยู่ตรงไหน ซึ่งผมบอกก่อนนะครับว่าอันเนี้ยมันค่อนข้างขึ้นไปอย่างนี้มันเยอะใช่ไหมมันขึ้นไปเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นอู้ดีไม่ดีไม่ออกเลยนะ <laughs> อยู่ยาวเลยไม่ออกเลยแต่ว่ากราฟมันไม่ได้โชคดีขนาดตลอดไปเนาะมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่จะโชคดีขนาดนั้นถามว่าจุดออกผมอยู่ตรงไหนจุดออกผมจะอยู่ประมาณนี้ย้ำ ประมาณนะครับผมคือเส้น2เส้นที่มันตัดกันตรงนี้ จุดออกผมจะอยู่ประมาณตรงนี้ นี่คือผมเอาเทคนิค10 ปีที่ผมใช้มาเล่าให้ฟังเลยนะ อันนี้เคลียร์นะ อันนี้เห็นนะครับ จุดออกของผมจุดนี้อยู่ตรงนี้เห็นนะ โอเคนะ อันนี้เข้ากันก่อนนะ อ่ะสมมติไม่ใช่ตัวนี้ล่ะ ถ้าไม่ใช่ USD Japan อย่างนี้โอ้โห มันขึ้นอย่างเดียวเลยอ่ะ ใครๆก็เล่นได้ ใครๆก็มองออกนะอ่ะสมมติเป็นตัวอื่นแล้วกันเป็น USD CHF ไม่รู้ประเทศไหนไม่รู้ว่ามีทั้งขึ้นมีทั้งลงนะ โอเค ผมถามว่าจุดเข้ากับจุดออกของผมอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราเอาชัดๆเลยนะ ชัดๆเห็นๆก่อนนะ จุดเข้าของผมอยู่ตรงนี้ จุดเข้าของผมอยู่ตรงนี้ จุดเข้าผมอยู่ตรงนี้นะครับ จุดออกของผม อยู่ตรง นี้ เห็นไหมเห็นนะ อันนี้เห็นพร้อมๆกันนะ ถามว่าผมอาจจะได้กำไรน้อยนะ ยอมรับก่อนนะครับ ว่ากำไรที่ผมได้ต่อครั้งอาจจะน้อย แต่ถ้าสังเกตดีๆ มันจะได้ โอเคอ้าวเอ้ย เทคนิคที่ผมพูดเนี่ย ผมใช้ได้เฉพาะ ต่อซื้อหรือเปล่า ไม่นะครับ ขายก็ได้นะ อย่างสมมติขายใช่ไหม สมมติขายใช่ไหมแต่มีโอกาสพลาดนะ ย้ำก่อนนะ มีโอกาสพลาด มันต้องดูอย่างอื่นประกอบด้วย แต่เมื่อกี้ผมพูดแค่คร่าวๆนะครับอย่างสมมตินะผมขาย เมื่อกี้ซื้อนะ ผมขาย ผมเข้าจุดนี้ ผมเข้าจุดนี้ แล้วถ้าผมเข้าจุดนี้ ผมขายจุดนี้ อันนี้ที่ผมขายนะครับผม ซึ่งในความเป็นจริงถ้าทุกคนดูตรงนี้ ผมเข้าตรงนี้จริง แต่ว่าที่จริงแล้ว ผมได้ซื้อในราคานี้นะครับผม โอ้โห กูต้องไงเนี่ย เท่ากับว่าผมอ่ะจะเข้าตอนนี้ ผมบอกว่าผมเข้าตรงนี้นะเว้ย เข้าตรงนี้ แต่ผมขายอ่ะ ผมขายตรงนี้ เห็นไหมครับผม ว่าผมขาดทุน มีจังหวะขาดทุนเหมือนกันนะ เทคนิคผมมีจังหวะขาดทุนเหมือนกันนะครับ ย้ำนะ ไม่ใช่ว่าจะได้แน่นอน 100% นะครับ ผมมีโอกาสขาดทุน ต้องดูอย่างอื่นประกอบด้วย เดี๋ยวเรื่องประกอบอาจจะต้องเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งโอเค เดี๋ยวเราไปตัวอื่นก่อน เล่าให้ฟัง ให้ดูหลายๆกิจกรรม เราจะได้เห็นไปพร้อมๆกัน โอเค โอเค ตรงนี้คำถามครับ สมมติกราฟนี้นะ EAU AUD ผมจะเข้าตรงไหน ผมบอกกันนะเว็บไหนก็ได้ ผมไม่สนใจส้นตีนส้นมืออะไรเลย เทคนิค ผมนี่คือไม่เหมือนชาวบ้านเขาคุณไปเรียนที่ไหนมาไม่รู้แหละ แต่ว่าถ้าอยู่กับผมแม่งทุกอย่างไม่เหมือนชาวบ้านเขา <laughs> ไม่เหมือนเลยจริงๆ ถ้าเป็นผมผมเข้าตรงไหน ผมเข้าตรงตัดตรงนี้ใช่ไหมครับ เห็นไหม อันนี้คือนี่นะจุดตัดตรงนี้ ผมเข้าตรงนี้ เพื่อที่จะซื้อ ผมกดตรงนี้ แต่อย่าลืมว่าเข้าตรงนี้จริง แต่ว่าตอนที่คุณซื้อราคามันอยู่ตรงนี้ ราคามันอยู่นี่นะ คุณซื้อตรงนี้นะ แล้วไปขายตรงไหน รอจุดตัดอีกจุดหนึ่งอยู่ตรงนี้ ซึ่งจุดตัดอยู่นี่จริง แต่ว่าราคามันอยู่ตรง สมมติเลยขี้เหร่ขี้เหร่เลยนะ สมมติจุดตัดตรงนี้ เท่ากับคุณได้กำไรแล้วนะดูตรงนี้ใกล้ๆ เห็นไหม เห็นไหม อันนี้คือเทคนิคผมนะ อันนี้คือเทคนิคผมนะ เทคนิคผมนะ เป็นระยะสั้นมากๆนะครับ สั้นมากๆนะ ให้ดูเลย ให้เห็นกันเลย ดูหลายๆตัวอย่าง หลายๆตัวอย่างเลยจริงๆ หลายๆตัวอย่างเลย อย่างอันนี้จะมั่วๆหน่อย ถ้าแบบว่าระยะสั้นๆผมก็จะไม่ค่อยเล่น ถ้าอย่างเงี้ย ถ้าระยะมันสั้นๆอย่างเงี้ยผมจะไม่ค่อยเล่นนะครับ จะรอระยะยาวๆหน่อย อย่างเช่นตรงนี้ อย่างมุดตรงนี้ แปลกอย่างหนึ่งเทคนิคผมอะใช้ขายเนี่ยยาก <laughs> ที่จะแม่นนะพูดเลยโอเคจุดตัดอยู่ตรงนี้เท่ากับว่าผมต้องซื้อ ตรงนี้โดยประมาณผมขออนุญาตตรงนี้นะครับ ผมคงไม่ซื้อต่ำมากๆขนาดนั้นหรอกผมซื้อตรงนี้นะ แล้วขายตรงไหน ผมขายขอพูดผิดผมเข้าตรงนี้แล้ว กดสัญญาณขายกดสัญญาณขายปึ๊บ แม่งขาดทุน เห็นไหม มีขาดทุนเหมือนกันนะดูนี่มีขาดทุนเหมือนกันนะเห็นไหมเห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับแต่ว่าถ้าผมเล่นแล้วก็พิจารณาจริงๆจะไม่ขาดทุนเพราะว่าเราจะไม่ลงตรงนี้ มันมีวิธีพิจารณาอีกจังหวะหนึ่งแต่ว่าอันนี้พูดให้ง่ายๆก่อนเพราะเดี๋ยวจะทำคอนเทนต์นะครับเกี่ยวกับการ เทรด Forex เรียกว่ามาไลฟ์สดแล้วก็พูดคุยในส่วนของเทคนิคส่วนตัวย้ำว่าเทคนิคส่วนตัวไม่ได้พูดอ้างอิงเทคนิคคนอื่นอาจจะแบบเล่าให้ฟังว่ามีเทคนิคอะไรกันบ้างใช้ indicator อะไรกันบ้างแต่ว่า เราจะไม่ได้บอกว่าของผมดีกว่าของคนนั้นคนนั้นดีกว่าคนนี้อะไรเงี้ยผมไม่พูดเพราะว่าผมไม่ทำอะไรแบบนั้นอยู่แล้วแต่ว่านี่คือเทคนิคของผมเฉยๆนะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะ อารมณ์บอกว่าเฮ้ยได้อย่างนี้ก็ขายก็ไม่ถูกสิบางทีอะครับมันมีอีกอันนึงที่ผมอยากจะบอกเว้ย คือถ้าคุณจะเข้าไม่ว่าคุณจะซื้อหรือคุณจะขาย ตามจุดที่ผมบอกก็แหละก็คือคุณจะซื้อหรือคุณจะขายคุณก็อยู่ที่จุดตัดใช่ไหมที่ผมบอกอย่างสมมติผมอย่างเงี้ยผมจะขายนะผมจะขายเนี่ย ผมถามว่าผมจะขายไหมผมบอกกันนะผมไม่ขายนะ ตรงเนี้ยเฮ้ยผมเอาไอ้เต้บอกไปแล้วนี่ไงถึงจุดตัดปุ๊บ กูก็ซื้อเลยปุ๊บใช่ไหม ซื้อเลยปุ๊บเอาแล้วกูขายไม่ซื้อต้องขอโทษใส่สัญญาณขายขอโทษใช้คำพูดผิดตลอด เนี่ยเอาแล้วสัญญาณขายมาแล้วเนี่ยสัญญาณขายกดปุ๊บ ถึงตรงนี้ปุ๊บเอาแล้วราคามันลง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 เอายังไม่ชนกันนี่ชนกันตรงนี้ อยู่ตรงนี้ปุ๊บเอาสัญญาณขายมาแล้วเราไปกดซื้อตรงนี้ตรงนี้ก็คือเราได้กำไรถูกไหมครับตรงนี้ได้กำไรนะเห็นไหมเห็นไหมว่าได้กำไรเห็นไหมแต่ถามว่าถ้าเป็นผมจังหวะเนี้ยสมมติถ้าอยู่จังหวะเนี้ยเราย่อมไม่เห็นกราฟข้างหน้าถูกไหมเนี่ยเราย่อมไม่เห็นกราฟที่อยู่ภายหลังอยู่แล้วเราไม่เห็นเราเห็นแค่นี้ ผมถามว่าตรงนี้ถึงจุดตัดแล้วผมจะทำการ กดให้สัญญาณขายไหม ผมบอกตรงนี้นะว่าผมไม่ทำย้ำผมไม่ทำผมไม่ทำนะครับผมไม่ทำนะครับตรงนี้ผมไม่ทำ เพราะว่าเทรนผมไม่ได้ดูก่อนนะหลังนี้นะเอาแค่นี้นะเพราะว่าเทรนของกราฟอ่ะมันเป็นกราฟขึ้น ถ้าเทรนมันขึ้นไปอย่างเงี้ยโอกาสที่มันจะขึ้นมันยังมีอีก อย่างที่บอก เราไม่ได้พูดจากอ้างอิงอะไรเลยเราใช้ประสบการณ์10 ปีกว่าๆที่เล่าให้ฟัง ผมก็เลยว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่จะขึ้นอีกเพราะฉะนั้นผมก็ตัดสินใจว่าผมจะไม่ เอา ไม่ขายตรงนี้ย้ำก่อนนะครับผมจะไม่ขายตรงนี้ไม่กดขายตรงนี้ ถามว่าแต่ว่ามันเป็นความโชคดีจริงๆนะที่แบบบังเอิญกราฟมันลงพอดี กราฟมันลงพอดีก็เลยแบบว่าอ่ะโอเคบางคนก็ได้นะแต่อย่างเงี้ยเห็นไหมครับบางทีบางจังหวะมันไม่แม่งเส้นมันไม่ตัดกันก็มี <laughs> อย่างเงี้ยอันเนี้ยผมก็ไม่ซื้อไม่ขายนะโซนเนี้ยผมไม่ซื้อไม่ขายเลยไม่ซื้อไม่ขายเลย ไม่ซื้อไม่ขายเลยแต่ผมจะมาซื้อจะมาขายโซนไหน ผมจะบอกว่า ผมอาจจะมาซื้อโซนนี้ โซนนี้ค่อนข้างชัดหน่อย โซนเนี้ยสำหรับผมอะมันไม่ชัดเพราะว่าเทรนอะผมดูตามเทรนไงถ้าผมจะซื้อผมก็จะดูเทรนมันขึ้นถ้าผมเห็นเฮ้ยถ้าผมจะขายผมก็จะรู้ว่าเทรนมันลงด้วยหรือเปล่าคือมันประกอบกันเอาเทรนมาประกอบกับไอตัวตัดเส้นตัดของผมที่ผมบอกเอาสองอย่างมาประกอบกันโอกาสที่จะถูกเนี่ย 70-80% เลยทีเดียว ก็ประมาณนี้อย่างสมมติตรงนี้ครับผมเทรนมันทำจากตรงเนี้ยเดี๋ยวนะเห็นไหมเทรนตรงเนี้ยจากตรงเนี้ยมันเหมือนกำลังจะกลับตัวขึ้นพอดีซึ่งถ้าเป็นตรงเนี้ยผมอะ จะทำการ ซื้อผมจะกดสัญญาณซื้ออยู่แล้วตรงเนี้ยสมมติถ้าผมบังเอิญโชคร้ายนะ ไปได้ราคาแพงสุดเลยนี่ราคาขนาดนี้เลยผมกดซื้อใช่ป่ะแล้วผมไปออกตรงไหนผมก็จะไปออกตรง เดี๋ยวไม่ใช่นี่ผมก็จะไปออกตรงประมาณ นี้ เท่ากับว่าตรงนี้คือจุดที่ผมจะเข้า แล้วผมก็จะได้กำไรนิดหน่อยจากตรงนี้ แค่นี้พอแล้วสำหรับผมคือแค่นี้พอแล้วเนี่ยแรงเนี่ย 0.886 เป็น 0.888 ผมได้กำไรแค่นี้จบ เข้าใจนะนี่คือเทคนิคของผมนะสมมติ เอาว่า GBP USD อ่ะ สมมติอ่ะอันนี้ ผมถามว่าสมมติถ้าคุณไม่รู้กราฟข้างหน้า อ่ะคุณจะแทงขึ้นหรือแทงลงเนี่ยตรงนี้จังหวะนี้คุณผมบอกแล้วว่าเวลาผมเล่นผมจะเล่นจากตัวตัด <laughs> พูดเหมือนสายพระเลยนี่กูเป็นสายพัดสายพระเลยใช่ป่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่ะพระต้องมาพระต้องเข้าแล้วพระอยู่ไหนพระฮัลโหล อ่ะมา <laughs> ผมดูจากตัวตัดเป็นหลัก โอเค ครับ อ่ะก็เหมือนพระที่ผมมีครับผมสุดท้ายเวลาผมดูตำหนิผมก็ดูจากตัวตัดตรงนี้นะครับตัวตัดว่าเฮ้ยมันเป็นตำหนิหรืออะไรหรือเปล่า พิมพ์ใช่ไหมอะไรใช่ไหมเหมือนกันเลยผมว่าทุกอย่างมันคล้ายกัน ตรงเนี้ยผมเห็นว่าเป็นตัวตัดที่แบบเฮ้ยน่าสนใจแต่ถ้าถามว่าผมจะ ให้สัญญาณขายไหมตรงนี้ผมไม่ให้นะบอกก่อนนะผมไม่ให้นะผมไม่ขายนะตรงนี้ผมไม่ขายนะผมรู้สึกว่าอันตราย ทั้งที่แม่งโชคดีมากเลยนะที่แบบลงไปได้ขนาดนี้ <laughs> ถูกป่ะแต่ว่าผมบอกไปแล้วว่าเฮ้ยผมไม่เอานะผมไม่ทำนะอะไรอย่างนี้ แต่พอมาสัญญาณตรงนี้ปุ๊บ โอกาสมันเหมือนกำลังจะเปลี่ยนเทรนพอดีเนี่ยจังหวะมันกำลังจะเปลี่ยนเทรนพอดีก็มีโอกาสเหมือนกันนะอาจจะในใจตอนนั้นอาจจะแต่ก็ไม่ซื้อโอกาสซื้อผมค่อนข้างยากนะ ผมจะมาซื้อตรงนี้ อันนี้ผมซื้อชัวร์ อันนี้ผมซื้อชัวร์เลย จุดนี้คือจุดที่ผมซื้อชัวร์เลย จุดนี้ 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 ผมจะซื้อตรงนี้ ผมจะเข้านะ ผมจะให้สัญญาณขายตรงนี้ ปุ๊บ แล้วผมจะออก น่าจะออกประมาณนี้ ว่าจะประมาณนี้ นี่ผมได้กำไรเต็มๆเลยตรงนี้ แรงยาวมากอ่ะ 1.201 ถึง 1.194 แรงกว้างมากตรงนี้ก็เนี่ยนี่คือที่ผมจะทำนี่คือการเข้าและออกผมทำถามว่าทำไมผมทำย้อนกลับมา มันก็คือนี่คือเทรนมันลงถูกไหมครับผมก็บอกแล้วว่าถ้าเทรนมันลงผมเล่น แล้วผมตั้งใจจะขาย ให้สัญญาณขาย ผมก็ให้สัญญาณขายแล้วเทรนมันลง ผมก็ทำตาม แต่ถ้าสัญญาณเทรนมันขึ้น ผมก็กดซื้อ แค่นั้นเองที่จริงเวลาเราผมมองอะไร ผมจะมองแบบง่ายๆ เพราะว่า ผมจะพูดยังไงดีวะ ผมแค่รู้สึกว่าหลายๆคนก็อยากเข้านะวงการเนี้ยแล้วบางคนบอกโอ้โห อธิบายยาก อะไรวะภาษาอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ผมก็แค่เดินจะบอกคนว่า เนี่ย ผมเห็นอย่างเงี้ย ผมเห็นตัวตัดแบบเนี้ย แล้วผมเห็นเทรนขึ้น แล้วเจอตัวตัด ผมกดแทงขึ้น ผมเห็นเทรนลง เจอตัวตัด ผมกดลง ผมทำแค่นี้เลย ชีวิตผมทำแค่นี้เลยจริงๆในส่วนของ Forex นะ ย้ำนะครับว่า Forex นะครับผมไม่ใช่ตัวอื่นนะ ตัวอื่นไม่นับนะ crypto เคยคิดว่าจะเป็นแบบนี้เหมือนกันไม่เป็นนะ คิดว่าหุ้นจะเป็นแบบนี้เหมือนกันไม่เป็นนะ พวกนั้นมีเจ้าหมดเลยนะ <laughs> เป็นไม่ได้นะ โอเค อันนี้ชัดเจนนะครับผมก็เล่าให้กับทุกๆคนได้ฟังกันแล้วนะครับผมประมาณนี้ เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนึง ตัวอย่างสุดท้ายนะ ตัวอย่างสุดท้ายนะ ขอเป็นGBP AU โอเค ตรงไหนที่จะเข้าตรงไหนที่จะออกให้เห็นกันไปก่อน โอเค โอ้โห เข้ายากออกยาก เดี๋ยวนะ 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 ถามว่าจังหวะที่ผมพูด เฮ้ย มันเข้ายากออกยากไหม ใช่ ใช่ครับ เข้ายากออกยาก นี่ ผมจะเข้าตรงนี้ อันนี้ไม่ได้ ถ้าเข้าอาจจะเข้าตัวนี้ มีโอกาสผิดไหม มีโอกาสผิดนะครับ ย้ำนะ มีโอกาสผิด แต่เป็นแค่โอกาส เข้าตัวนี้ครับ ปึ๊บ ออกตัวนี้ครับ ปึ๊บ ขาดทุน เหมือนกัน มีโอกาสเหมือนกันครับ มีโอกาสขาดทุนเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะ ทุกอย่างเป็นไปได้หมด แต่ถ้าถามว่าโอกาสที่ได้กำไรมากกว่าไหม มากกว่าเห็น แต่อย่างช็อตนี้สมมตินะ ผมเห็นแล้ว นี่เทรนกำลังแบบ drop ลงมาอย่างนี้เลย จากเทรนขึ้นกำลังลงเลย ผมกดตรงนี้เลย ปึ๊บ ไม่ทัน โทษ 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 ผิดจุด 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 เนี่ยยิ่งดูเยอะยิ่งยังมึนๆ ผมเห็นนะนี่ตรงนี้เลย drop ตรงนี้เลย ปึ๊บ ปึ๊บเลยไปปึ๊บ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 อ้าวขาดทุนอีกแล้ว <laughs> อะไรหรือเปล่า ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าบางจังหวะถ้ามันเป็นแท่งอย่างเงี้ยมันไม่สามารถที่จะควบคุมได้เหมือนกันพูดกันตรงๆจะไม่แบบมานั่งโกหกกันแต่ถ้าอย่างอันเนี้ยชัดเจนมากอันเนี้ยชัดเจนมากเพราะว่าถ้าเราจะลงจะขึ้นเดี๋ยวนะปึ๊บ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 นี่ ถ้าอันเนี้ย ผมจะขึ้น เดี๋ยวก่อนนะ ผิดรูอีกแล้วผิดรูอีกแล้ว นี่รูนี้โทษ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 ผมว่าเชียรูนี้นี่ผมจะซื้อรูนี้ใส่ให้ตรงดิแป๊บนึง <laughs> ผมใส่ผิดอีก ผมจะซื้อตรงนี้ผมจะกดซื้อตรงนี้นะครับผมเพราะว่าเทรนมันกำลังขึ้นพอดีผมกดซื้อตรงนี้ตามราคานะเราพูดตามราคานะแล้วผมก็จะไปออกตรงนี้ซึ่งตรงนี้ราคาน่าจะอยู่ที่ตรงนี้เห็นไหมครับผมก็จะได้กำไรอันนี้เห็นชัดๆเห็นชัดๆเลยถามอย่างนี้ผมบอกเมื่อกี้นี้ผมให้ดูตัวอย่างแล้วมีทั้งได้และมีทั้งเสียนะแต่ว่าถ้าสังเกตดีๆมุมที่ผมให้ทุกคนได้ดูเป็นมุมที่ได้ซะส่วนใหญ่ไม่มีอะไรที่จะบอกได้ว่านี่คือได้แน่นอน 100% นะครับแต่ว่านี่คือโอกาสได้ค่อนข้างจะส่วนใหญ่เฉยๆนะครับโอเคนะจุดเข้าไปแล้วจุดออกไปแล้ววิธีดูนะครับผมนู่นนี่นั่นอะไรยังไงเราเล่าให้ฟังแล้วถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยอยากสนใจอยากอะไรเงี้ยคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันก่อนอย่าเพิ่งรีบเล่นมีบัญชีทดลองก็ลองเล่นดูก่อนก็ได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับลองให้เป็นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ